ค่ะ Sayrung มีเม็ดมะม่วงพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เจนุชเขากินไว้แล้วเขาให้เม็ดมา ทีนี้ Sayrung ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีนะคะ Sayrung ก็จะใช้ธรรมชาติช่วยเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่ เราจะมาใส่ถุงดำเพาะกล้าไว้มันไม่สะดวกค่ะ Sayrung ก็จะเอาลงไปในดินเลยเนี่ยค่ะ Sayrung จะฝากแม่พระธรณีช่วยปลูกเม็ดมะม่วงขึ้นมาทิ้งไว้ให้ Sayrung เดี๋ยวพอตอน Sayrung มาอยู่ค่อยมาขุดเอาไปใส่ถุงดำอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ทำยังไงได้ล่ะ ก็มันยังไม่ได้มาอยู่ งานก็มาหาแล้วแต่มันยังไม่ได้อะ ก็เดี๋ยวเราขุดปลูกเม็ดมะม่วงทิ้งไว้แถวนี้ โศกๆไว้เนาะ ขุดเป็นหลุมแล้วก็ปลูกไว้เลยนะคะ โอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยว Sayrung ขอขุดหลุมก่อน นี่แหละ เอาแถวๆนี้แหละ ให้มันโดนน้ำฝนเนี่ย โดนแดด โดนน้ำฝนแถวๆนี้แหละ เพราะมันเป็นหน้าฝนแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย Sayrung จะเคลียร์พื้นที่เนี่ย จะปลูกมันแถวนี้แหละ คือปลูกมันลงไปเลย เพราะว่าเรา <laughs> ทำไงได้ล่ะ ถ้าเราใส่ถุงดำก็โดนหมากับไก่เล่นงาน เราก็เอาให้อยู่ในดินไปเลยนี่แหละ หมากับไก่จะได้ไม่เล่นงานนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยว Sayrung เคลียร์พื้นที่ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวหาวิธีให้ทุกคนดู Sayrung ทำดีกว่า หาวิธีไหนล่ะ ก็เอาตั้งนี่ไง เอาตั้งไว้ อ่ะ โอเค ฝากคุณต้นไม้ไว้ เห็น Sayrung ไหม น่าจะเห็นอยู่นะ มา เรามาขุดดินกัน ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมไว้นี่แหละ เดี๋ยว Sayrung ดูก่อน 2 4 6 8 Sayrung มี 8 เม็ดค่ะ ขุด 8 หลุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เรียบร้อยทุกคนมา เนี่ยค่ะ Sayrung ขุดหลุมทั้งหมด 8 หลุมแล้ว เดี๋ยวเราจะเพาะเม็ดมะม่วงทิ้งไว้ด้วยวิธีธรรมชาตินี่แหละค่ะ เสียบลงไปเลย เนี่ยค่ะ เสียบลงไป นี่เม็ดมะม่วง แล้วก็เสียบลงไป เอาหลุมที่มันเหมาะสมกับเม็ดมันหน่อย เนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้เม็ดมันยาว ก็อยู่หลุมลึกหน่อย ก็เม็ดสั้นก็อยู่หลุมเตี้ย เนี่ยค่ะ Sayrung ก็ไม่ได้ขุดหลุมลึกมากนะ เพราะว่า Sayrung กะว่าตอนที่ Sayrung ได้มาอยู่เนี่ย ก็มาขุดเขาใส่ถุงดำ นี่ค่ะ โอ้ย เสียบซ้ำกัน โอเค นี่เสียบแล้ว โอเค ทีนี้เราจะมากลบดินให้เม็ดมะม่วงของเรานะคะ Sayrung ขี้เกียจล้างมืออะ นี่เรียบร้อย กลบเรียบร้อยค่ะ เนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอกค่ะ เอาไม่ล้างมือ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ กลบดินไปเลย นี่ค่ะ กลบดินไปเลย นี่ค่ะ เป็นไง ง่ายจะตาย ไม่ต้องเอานี้ก็ได้ เอามันลงกลางแจ้งนี่แหละ เอาลูกมา ทำไงได้ล่ะ โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปถามเจนุชว่ามันคือต้นมะม่วงอะไรนะ ตอนนี้ Sayrung เพาะเม็ดมะม่วงอยู่นะคะ ก็ทำไงได้ ก็ต้องให้ธรรมชาติช่วยเรา เรามาอยู่ไม่ได้ จะให้ทำยังไง แม่พระธรณีเจ้าขา ซอยลูกซอยหลานแน่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ลูกหลานจะได้มาเบิ่งมาแยง แม่พระธรณี มาอยู่นำกัน โอ้ย แม่พระธรณี มาอยู่นำกัน นี่ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ มะม่วงลงไปในดินเรียบร้อยแล้ว อีกส่วนหนึ่งอยู่ในป่ากล้วย อีกส่วนหนึ่งอยู่ในดินตรงนี้ค่ะ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ